นี่คือรายการ How Mosque ครับ รายการที่คนศาสนิกอื่นอย่างผมเนี่ยอยากไปดูศาสนสถาน ของมุสลิมแบบที่เราไม่เคยเห็นครับ
ส่วนผมก็เป็นมุสลิมครับที่จะพาเข้าไปดูครับว่ามัสยิดเนี่ยเป็นมิตรกับทุกคนมากกว่าที่คิดครับ
ชาคริตที่นี่คือมัสยิดอะไรอ่ะ
ที่นี่คือมัสยิดหลวงโกชาอิสฮัก
อืม
แปลว่าที่เนี่ยเขาก่อตั้งกันมาตั้งแต่รัชกาลที่5เลย
อืมอืม
เป็นแบบมัสยิดหนึ่งเดียวที่อยู่ในย่านแบบโซนเยาวราชสำเพ็งเลย
เออเพราะปกติแถวนี้ก็จะ พี่เอาพี่คนพุทธเนาะพี่ไม่เคยเห็นมัสยิดเห็นแต่วัด วัดจีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่นี่ดูแล้ว ดูไม่เหมือนทรงมัสยิดอ่ะ
อืมใช่
จากที่เราเห็นนะ
ใช่แบบว่าปกติเราจะแบบเห็นมีโดมใช่ไหมถ้าแบบในสายตาพี่
ใช่อ่า อ่าใช่ใช่
แบบจะมีโดมก็มัสยิดอ่ะเขาที่เขามีโดมอ่ะเพราะว่าเขาต้องการจะบอกว่าแบบเวลาคนเดินทางใช่ไหม
อ่า อืม
แล้วเห็นโดมเนี่ยก็จะรู้ว่าที่เนี่ยมัสยิด
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเหรอก็ดูไม่มีโดมไม่มีอะไร
อ๋อ ไม่จริงๆเรามันไม่ได้มีกฎ ว่ามัสยิดอะต้องเป็นยังไง
เอาเหรอมันเอาเหรอพี่เข้าใจว่ามัน
ใช่ทั้งสีทั้ง ทรงสถาปัตย์ต่างๆ
อ๋อพี่เข้าใจว่าจะต้องสร้างเหมือนกันไงมีโดมเหมือนกันมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ว่า อืม แบบที่เขามีโดมอ่ะเพื่อแบบว่าสมมติเราเดินทางใช่ไหม
เออ
ไกลๆเงี้ยเราแบบเราเห็นโดมเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ่ะที่นี่มัสยิดเราจะได้เข้าไปละหมาดได้แบบว่าเพื่อให้ชัดขึ้น
อ๋อให้เห็นชัด
ให้ชัดขึ้นแต่สมมติเนี่ยเราเดินผ่านมาจริงๆแรกๆเราก็คงไม่รู้ใช่ไหมว่าที่นี่คือมัสยิด
อ่าอ่าอ่า ใช่ดูแล้วเนียนมากดูไม่เหมือนมัสยิด
ใช่เหมือนแบบว่าเป็นแบบจุดถ่ายรูปอ่า
เออเหมือนบ้านทรงโบราณอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนที่ถ่ายรูป อืมซึ่งสามารถเราก็สามารถเดินเข้ามาถ่ายรูปได้
ได้ครับปกติแบบว่าเพราะว่ามัสยิดเนี่ยจริงๆไม่ใช่แบบไม่ใช่เขตห่วงห้ามไม่ใช่เขตที่แบบว่าคนทั่วไปเข้าไม่ได้ใช่
อืม เพราะว่าเราไม่รู้ไงอย่างพี่อย่างที่บอกกับพี่ศาสนิกอื่นใช่ไหมพอพี่เห็น ไม่กล้าเข้าทั้งที่สวยนะอยากเดินเข้ามาดูแต่แบบ
อืม
เออไม่กล้าเออเพราะเอ๊ะไม่กล้าเข้าอ่ะไม่รู้ว่าเราเข้ามาจะโดนดุหรือเปล่าหรือว่าต้องทำตัวยังไงแต่งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พอรู้ว่าเป็นมัสยิดแล้วไม่กล้า ก็จริงๆเราแบบเดินเข้ามาได้แบบปกติแต่ว่าทีนี้ถ้าในตัวมัสยิดหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบว่า
อืม แต่งตัวเรียบร้อยหน่อย
อ่าใช่
จริงๆมันก็คือเข้าไปในสถานที่ทั่วไปแหละก็แต่งตัวเรียบร้อยอ่ะ
ก็ใช่ก็เหมือนถ้าสมมติอ่ะเป็นผมอิสลามใช่ไหม
เออเออ
ผมเข้าไปในวัดอ่ะก็เหมือนกันเราก็ต้องอ่ะเรียบร้อยนิดนึงอะไรอย่างงี้แบบว่าสำรวมนิดนึงใช่ไหมท่านเนี่ย
ใช่ก็แต่ง เออถูกต้อง อ่าไม่ใช่แบบโอ้โหใส่แบบ
อ่า
กางเกงขาสั้นจัดมาเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวไงอืมแล้วอย่างนี้ถ้าเวลาเขาทำละหมาดกันเราเข้ามาข้างในได้ไหมเราเข้ามาดูได้ไหม
ได้ได้นะครับแบบว่าจริงๆเขาไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าทีนี้เราก็อย่าแบบไปรบกวนอะไรเขา
ได้เหรอ ก็คือทางพิธีกรรมเนาะเราก็
ใช่ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่อะอย่างคนพุทธอย่างพี่ก็แบบเราก็ไม่รู้ยิ่งเขาเห็นเขาละหมาดยิ่งไม่กล้าเข้าใหญ่เลยนึกว่าเป็นแบบเขตห่วงห้ามจริงๆก็เหมือนแบบ
อืม
ใครเดินเข้ามา นั่งเย็นๆอย่างนี้ก็ได้ถูกไหม
ได้ใช่ก็เป็นจริงๆก็เป็นแบบว่าสถานที่หนึ่งเพราะว่ามัสยิดเนี่ยจริงๆก็คือในความหมายก็คือเป็นบ้านของพระเจ้า
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเวลาแบบผู้คนเข้ามาพักเข้ามาอะไรเงี้ยก็ยินดีที่จะต้อนรับ
อ๋อ
ใช่แบบสมมุติเราเหนื่อยๆมาหรือว่าขับรถมาเงี้ยจะแวะมาเข้าห้องน้ำจะมานั่งพักในสุเหร่าเงี้ย
ก็ได้
ได้ก็ได้ใช่
เออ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 รู้สึกดีขึ้นเยอะ <laughs> นี่รู้สึกไม่น่ากลัวรู้สึกดูไม่น่ากลัวแล้วมัสยิดที่เป็นดีไซน์แบบนี้เขาเรียกดีไซน์แบบไหนอะไรยังไง
ก็จริงๆมัสยิดเนี่ยเขาสร้างในสมัยรัชกาลที่5ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ในยุคนั้นเนี่ยเขาก็ฮิตแบบว่าสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก
อ๋อ
ก็จะแบบมาแบบทางยุโรปเห็นไหมนะว่าแบบจะมีแบบโอ้ลาย
อ๋อเออใช่ใช่ทรงดูเป็นยุโรปทรงดูเป็นยุโรป
ฉลุไม้มีเสาถ้าข้างในก็จะแบบมีเสาเป็นต้นแบบ มาแบบเป็นยุโรปเลย
เราเห็นเนี่ยเดินเข้ามาข้างในอ่ะแอบเห็นหลุมศพ อะไรนะคนอิสลามเรียกว่าอะไรนะกูโบ
กูโบกูโบ
เออเออกูโบ เป็นแบบนี้เหรอเป็นเห็นมีปูนมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือ
แล้วพี่เดินมาพี่เห็นมีป้ายหลุมศพที่เป็นภาษาจีนด้วยนั่นคือยังไงอะ
อืมก็ภาษาจีนเนี่ยก็ตามย่านนี้ที่แบบว่าย่านนี้เขาจะแบบมีคนจีนเยอะใช่ไหม
เยาวราชคนจีนเออที่บอก
ใช่คนจีนเยอะแล้วก็ทีเนี้ยเราก็จะมีคนจีนอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่นับถืออิสลามด้วยอะเหมือนกัน
อืมอืม ทีป้าอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่ป้าเกิดเด็กในเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นสุเหร่านี้ป้าก็เห็นตั้งแต่แรกๆเลยเกิดมาก็เห็นแล้วป่ะครับ
170 ปีได้170 180 ปีเนี่ยผู้สร้าง
อ๋อคือฝั่งนี้อ่าฮะ
นี่ไม่นี่ป้าบ้านป้าก็อยู่นี่เพราะว่าพวกมาเลเซียอินโดนีเซียเขาผ่านทางเรือมาใช่ไหมไม่มีที่ละหมาดเขาก็เลยหาซื้อที่ตรงนี้
อืม ครับ อ๋อ
ข้างล่างละหมาดได้ตลอด5 เวลา
ครับ อืม
แต่ข้างบนไม่เปิดเปิดเฉพาะวันศุกร์
อืมอืมอืมเปิดเฉพาะวันศุกร์แต่รอบๆเนี่ยผมเข้าสมมติว่าเดินเข้ามานั่งได้อ๋อเดินเข้ามาได้แต่ว่าข้างในก็
เดินได้เดินได้ใช่
ต้องตามกฎอะเนาะ
ใช่ แต่ว่าถ้ามาถ่ายอย่างเงี้ยโอ้ก็โอเค
<laughs> อ่าครับสมมติว่ามีเด็กๆมาถ่ายรูปโอ้ยสวยจังมาเข้ามาได้
นักเรียนก็มีมาขอ
อ๋อฮะ
เด็กเท่านี้ก็มีมาขอเพื่อความเป็นอยากรู้ว่าวัดเป็นอย่างนี้สุเหร่าเป็นอย่างนี้ครูเขาให้หานะเด็ก
อืมอืมอืม เชิงความรู้เนาะมาได้นะครับ
ใช่แล้วก็ให้บอกเออถ่ายไปแล้วลูกอยากทำตรงไหนก็ทำ
อ๋อเข้าใจละ
ก็เป็นการศึกษา
การได้มามัสยิดโกชาอิสฮากนี่ครับก็ทำให้เห็นว่า มันมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามซ่อนอยู่ครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ